พี่สาว
เข้าอีก
พี่สาว
เสียงเจ้า
มาเปิดแล้วคอมมา
มาเปิดแล้วอย่าง
ไปกินข้าวน้องสั่งข้าวไว้แล้ว
เออพี่กินแล้วเหรอ
หืม
พี่กินแล้ว
พี่กินแล้ว
เออ
ไปกินยำใด
กินแต่เช้าเหรอ
สั่งมากะ
สั่งมานะกะ
กินข้าวก็อย่าง
งัวน้อยนึ่งต้นลำจะพริกจับเกลือโอ้
งัวน้อยนึ่ง สั่งของมาส่งกะ
เออเป็นงัวน้อยนึ่ง
งัวน้อยนึงฮะงัวน้อยนึง
จ้ะ
พี่
กินงัวน้อยนึ่ง
อู้กับน้องวันนั้นบอกว่า
ว่า
พี่ไปดูหมอดูบอกว่าหมอดูทักว่าบ่ฮื้อพี่สาวกินสัตว์ใหญ่จะได้มากินงัวน้อยนึง
สัตว์ใหญ่ก็งัวน้อยเหรอล่ะมันเป็นงัวน้อยตัวมันน้อย
งัวควายมันเป็นสัตว์ใหญ่น่ะพี่
ก็งัวน้อยงัวน้อยอ่ะงัวน้อยนึ่ง
บอกว่าโยเดสเด่นนภาเตือนปี้ตัวเนอร์เจ็ดวันนี้ปี้ไปดูหมอดูไปดูดวงเนาะที่ปี้บอกน้องน่ะ
เออ เออ อ่ะ
ไปดูดวงเจ็ดวันห้ามกินสัตว์ใหญ่ไปกินงัวได้ไง
มันเป็นงัวน้อยงัวน้อยนึ่งมึงรู้จักงัวน้อยก่อนที่เปิ้นนึ่ง
งัวน้อย
ใส่เครื่องใส่ขมิ้นจักไข่เนี่ย
รู้จัก งัวงัวน้อยน่ะน้อง
ก็มึงรู้จักคำว่างัวน้อยมันใหญ่ที่ไหนล่ะ
พี่สาวงัวงัวมันรู้จักแต่มันเป็นสัตว์ใหญ่
ก็มันเป็นงัวน้อย
เออกูนี่นะ
ก็งัวน้อยนึ่งมันเป็นสัตว์ใหญ่ที่ไหนอะงัวน้อย
กำลังได้สามวัน
ก็ไม่เป็นอย่างก็มันเป็นงัวน้อย
บักินสัตว์ใหญ่
ก็มากินสัตว์ใหญ่บ่จะกินควายบ่จะกินงัวรู้กินงัวน้อยนึ่ง
แม่หมอแม่หมอหมอดู
เออ มันมาเกี่ยว
แม่หมอหมอดูบอกว่าไง
มันน้อยกับเปิ้นบอกว่าไปซื้อกินสัตว์ตัวใหญ่ๆหลวงๆเปิ้นบ่กิน
ใจ
ช่วงนี้มันบ่ดีก็เลยว่าเฮ้อก็มันเป็นงัวน้อยมันเป็นอย่าง
ก็พี่แดงพาไปดูหมอ
เออ
ยักษ์บอกว่าว่าเจ็ดวันนี้จะมีโชคมีลาภห้ามกินสัตว์ใหญ่
มันบ่ได้สัตว์ใหญ่มันเป็นงัวน้อยมึงฟังก่อนเฮ้ยมึงบ่ต้องไปอู้มันแค่นี้มันเป็นงัวน้อยงัวน้อยนึงมันไม่ใช่ตัวหลวงมันไม่ใช่ตัวใหญ่งัวน้อยก็น้อยเดียวขามันนะนุ่มมาก
แต่พี่กินงัว มัน
จีนมันนะโอ้ยมันนวลมันนุ่มเออมันเป็นงัวน้อย
เดี๋ยวก่อนดูเข้าใจผิดหรือว่าพี่เข้าใจผิด
อุ้ยกับงัวมันน้อยมันหมัดซัด
เดี๋ยวก่อน
มันไม่ใช่ตัว
งัวควายนี่เป็นสัตว์ใหญ่ก่อน
มันก็เป็นสัตว์ใหญ่แต่นี่กินงัวน้อยนึ่งเฮ้ยอีนี่ก็ว่างัวน้อยนึ่งไม่เป็นอย่าง
ได้สามวันอยู่นะ
โอ้ยกับงัวน้อยมันเป็นงัวน้อยมันเป็นเดือดงัวน้อยนึ่งมันจะเป็นสัตว์ใหญ่ที่ไหนมันใหญ่อันอย่างมันใหญ่
บากินสัตว์ใหญ่ก็กินปลาเนาะกินกุ้งกินหอย
เออ ก็กินอีเด่น
กินหมูอ่ะหมูนี่ได้อยู่
อีเด่น แอปมาก็เนี่ยหมูก็
งัวควายนี่เหรอ
อัดแล้วหมูตัวหลวงๆรอมึงว่ามันก็หมูหลวงตัวมึงอันกับกิน
งัวควายนี่เหรอ
ก็งัวควายก่อนนี่มันเป็นงัวน้อยนึ่งโอ้ยอีนี่ก็สัตว์ใหญ่นี่เป็นหมูกินคือตัวใหญ่ๆ
โอเค
ก็กินงัวน้อยนึ่ง
หมอดูเบอร์กินสัตว์ใหญ่แต่งัวน้อยดื้อพี่กินได้
เออ ก็งัวน้อยนึ่งมันตัวน้อยเลยอีนี่มันตัวเล็ก ก็งัวน้อยมันเป็นอย่าง
สรุปพี่บอกผิด
กูมันบอกว่าบ่ฮึกินสัตว์ใหญ่มันก็กินงัวน้อยนึงเพราะมันลำไปมึงไปมึงไปกินของมึงเลยที่มา
สรุปแล้ว
ก็งัวน้อยนึง
หมอดูไม่ให้กินสัตว์ใหญ่แต่พี่กิน
งัวน้อยนึงมันไปเกี่ยวอย่างอ่ะ ก็งัวน้อยมึงฟังแล้วกันงัวน้อยมันใช่งัวหลวงมันใช่งัวตัวใหญ่
โอ้ยอีล่า
ก็กินงัวน้อยก็ท่านละกะ
โอเค พี่สาวสองพันบอกผิด
กูบ่ผิดว่าไปเลย
เปิ้นบ่ฮื้อกินสัตว์ใหญ่แต่พี่กิน
งัวน้อยนึงเฮ้ยอีนี่ก็มึงพูด มึงไม่เก่าหัวอย่างอ่ะก็งัวน้อยอ่ะ
วัวควายเป็นสัตว์ใหญ่ที่หนูฮู้มานี่นะแต่พี่ไม่ได้กินสัตว์ใหญ่
เออก็หูแล้ว ก็กูกินงัวน้อย งัวน้อยนึ่งวัวลูกวัวตัวเล็กๆพวกมันนึ่งอย่า
ไม่ใช่สัตว์
แล้ววัวหันพวกเอาตัวน้อยมันหันเหมือนกันตัวงัวน้อยนึ่งพวกเอามานึ่งเออมันมาเกี่ยวกันมันมาหลวง
อันพี่อยู่นี่มันไปกินข้าวแล้วเด้ออัน
เนี่ยโอ้ไปกี่ข้าวเลยงัวน้อยนึ่งกับงัวน้อยกับอีล่า
เดี๋ยวก่อน งัวควายเป็นสัตว์ใหญ่
ก็มึงไปจะท้องเนี่ย
เป็นสัตว์ใหญ่
มันเป็นงัวน้อย
สรุปพี่ไม่ได้กินสัตว์ใหญ่เนาะ
ก็งัวน้อยนึ่งมันไปสัตว์ใหญ่ที่ไหนอ่ะงัวน้อยนึ่งอีนี่ก็บ้าเออ